สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางนิเคอิภาคเช้าครับ ประจำวันศุกร์ที่ 10 นะครับ ก็เดี๋ยวฟังการวิเคราะห์คร่าวๆแล้วกันเนาะ เนื่องจากนิเคอิไม่เดินเลยครับอาทิตย์นี้เพิ่งเจาะไปรอบเดียวนะครับ เมื่อวานนี้ก็เกือบแตก 3 ตัวนะครับ แต้มเดียวหรือใครกระดกก็แตก 3 ตัวไปนะครับ <laughs> แต่ผมคงไม่เคลมนะครับ แล้วพูดถึงเมื่อวานมี 366 364 มา 365 ทำไปได้ครับ เมื่อวานตัวรอง 3 มาอีกครับ สังเกตตัวรองมา 2-3 รอบไปเนี่ย บนและไปบนตลอดเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวฟังวิเคราะห์คร่าวๆครับ จะกระชับให้มากนะ จะกระชับให้มาก เพราะว่า ตอนนี้จับอะไรก็ไม่ถูกทั้งนั้นนะครับ ถ้าชอบแนวทางผมครับ กดติดตามไว้ครับ มีโฆษณาดูให้ผมด้วยนะครับ ถ้ามองเบื้องต้น เป็นกลุ่มเลขคี่ครับ ขาด 77 7997 หรือ 7997 อาจจะมาตามดาวเมื่อคืนดาว 7997 นะครับ อันนี้เป็นไปได้โอกาสเป็นไปได้สูงมากนะครับเนาะแต่ส่วนตัวผมมีเรื่องในใจครับวันนี้ครับ ผมคงไม่ท้าความมากแล้วกันเนาะวันนี้ขาลูกขาวิ่งจัด0ครับขาลูกขาวิ่งจัด0ถ้า0จะมากับ3นะเพราะความน่าจะเป็นถ้า0ก็จะมากับ3และให้ย้อนกลับไปดู1รอบครับ เมื่อวานนี้เขาเปิด 93594 ครับเช้านะและปิด 84516 ครับ 35 ตาม 4516 โอกาสเป็นไปได้ครับ เป็นไปได้ว่ามันจะมาเหมือนกันอีกเป็นไปได้นะ 4516 นะครับ วันนี้เด่นสุด 0 ครับเนาะ0 7083เดี๋ยวก็ 8073 แล้วก็ 50 แล้วก็ 45 ครับ 50 แล้วก็ 45 ร้อยมัด 8 ครับร้อยมัด 8เขาเป็น 870 880 800 850 845 873 883 833 แล้วก็แถมไป1ตัวครับ 16 ครับ 1661 เพราะว่าเห็นเมื่อวานเขาตามกันหลังจากเปิด 35 เนาะ16 ติดเป็นตัวระบาดก็ได้ครับ 16 ติดเป็นตัวระบาด ถ้ามาความน่าจะเป็นอื่นต้องขออภัยกันเมื่อคืนดาวโจนส์เมื่อคืนหุ้นเดิน 7117 เกือบหมดนะ 7117 และดาวโจนส์เบิ้ล จริงๆชอบท้าย 1 ท้าย 2 ผมก็ชอบนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับตอนนี้ผมเลือกอะไรก็ผิดนะครับก็เลย จากจะฝากจะบอกไว้คือตามไปเบาๆครับไม่ได้บอกว่าไม่ให้ตามนะเดี๋ยวพูดถึงเด้งบนล่างอะไรมาขึ้นมาเดี๋ยวโทษอีกว่าไม่ให้ตามก็สุดท้ายขึ้นอยู่กับท่านเนาะสุดท้ายขึ้นอยู่กับท่านครับก็ประมาณนี้ครับกระชับมากพอแล้วขอขอบพระคุณทุกท่านครับขอให้รับทรัพย์กันทั่วหน้าครับยังไงก็ รวยๆครับสวัสดีครับ